วิธีเลือกสายตัดที่จริงใจไม่โดนมัดมือชก หลายคนที่ตัดทุเรียนนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่อะค่ะก็จะรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบมั่งโดนคัดเยอะมั่งโดน เอ บี แล้วก็กลายเป็น C ไปกลายเป็นตกไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการดูยังไงอะว่าเราจะเลือกสายตัดที่จริงใจที่จะไม่โกงที่จะไม่กดราคาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณโอแนะนำแบบนี้ดีกว่าค่ะ ข้อแรกเลยก็คือคุณจะต้องดูว่าสายตัดคนนั้นเนี่ยเขาประวัติดีหรือเปล่า จริงๆก่อนที่คุณจะตัดอะค่ะคุณสามารถไปสอบถามบริเวณใกล้เคียงก่อนก็ได้นะคะว่าเออแถวนี้สวนนี้ตัดเอาสายตัดที่ไหนเอาล้งไหน หรือว่าเขาให้ราคายังไงเขาตัดดีไหมคัดดีไหมคือชื่อเสียงเนี่ยค่ะมันสามารถบอกได้เลย ถ้าเขาเคยมีประวัติไม่ดีก็จะได้แบบรู้ได้ทันนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยผ่านการกรองมาจากเพื่อนบ้านผ่านการกรองมาจากพื้นที่เดียวกันมันก็จะแน่นอนกว่า ข้อสองคือสายตัดจะต้องเข้ามาประเมินทุเรียนในสวนของคุณก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่ามาแบบวันแรกแล้วตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเวลาตัดเนี่ยเราจะต้องมาดูว่าทีมงานเขาเป็นแบบไหนทีมงานเขามีความพร้อมหรือเปล่านะคะ ความพร้อมของควีนโอนี่ก็คือหนึ่งคือเขามาเดินในสวนในแปลงของเราแล้วเขาสามารถบอกได้เออเนี่ยอีกกี่วันตัดได้อีกห้าวันนะอันนี้ตัดมาสักลูกนึงแล้วมากรีดเนื้อดูอ๋อโอเคเดี๋ยวรุ่นนี้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดเดี๋ยวขอไปเตรียมทีมงานก่อนอันนี้รออีกห้าวันนะเพราะตอนนี้ยังเป็นเนื้อสองเป็นอีกแป๊บเดียวจะได้เป็นเนื้อหนึ่งแล้วเขาสามารถประเมินได้คือคนที่มีประสบการณ์นะคะแล้วทีมงานก็จะเป็นคนที่สำคัญมากๆเพราะว่าเวลาตัดทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆเขาก็จะใช้ล้งหรือสายตัดทีมงานใหญ่ๆเลยนะคะเพราะว่าทุเรียนเวลาเราตัดเราก็จะตัดเป็นรุ่นใช่ไหมคะรุ่นแรกรุ่นสองมีดแรกมีดสองอะค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราตัดไปแล้วแล้วเขาหายไปอีกหลายวันเนี่ยทุเรียนเราอะแทนที่จะตัดหมดมันก็หล่นไปได้แล้ววันเดียวคือเขาสามารถ plan ได้ด้วยนะว่าทีมงานเขาจะเอาเข้ามากี่มีดปริมาณจะได้ประมาณสักกี่ตันอะไรอย่างเงี้ยรถจะกี่คันวันนี้ออกไปแล้วพรุ่งนี้จะเข้ามาเท่าไหร่คือเขาสามารถบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นนะคะชาวสวนอย่างเราก็จำเป็นจะต้องถามรายละเอียดก่อนนะคะว่าเขาแบบมีมากน้อยแค่ไหนความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะข้อสามคือเขาให้เราเลือกเองว่าเราอยากจะตัดแบบไหนคำว่าตัดแบบไหนหมายความว่าโอเคเข้ามาในสวนแล้วเนี่ยเราอยากจะตัดแบบเป็น เอ บี ซี หรือคัดแต่เบอร์สวยหรือว่าเหมาหมดแต่ว่าหยิบของเสียออกอะค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือตัวเราเองเราจะต้องดูพื้นทุเรียนของเราจะต้องประเมินให้ขาดก่อนที่จะไปคุยกับสายตัดนะคะเพราะว่า ราคาเนี่ยมันก็ขึ้นลงมันเขาเรียกว่าแต่ละเบอร์มันก็แตกต่างกันค่อนข้างเยอะอะค่ะการที่เราแบบรู้ว่าพื้นของเราเป็นยังไงมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยต่อรองราคาคุยกับพ่อค้าได้ถ้าเป็นล้งเองนะคะเป็นสายตัดของล้งเองเนี้ยก็จะได้ราคาดีกว่าก็อาจจะเป็นราคาที่คิดเฉพาะค่าตัดแล้วเอาไปเป็นราคาหน้าแผงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยเป็นพ่อค้าคนกลางกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายตัดของทางล้งอะค่ะอีกข้อนึงนะคะก็เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยค่ะนัดต้องเป็นนัดมีความรับผิดชอบอะค่ะสมมติว่าวันนี้เรานัดให้เขามาตัดแล้วแล้วเขาไม่มาอย่างเงี้ยเราก็เสียอารมณ์นะคะอย่างน้อยๆคือเรารู้ว่าทุเรียนเรามันแก่จัดมากมันรอมากไม่ได้ว่าวันนี้ไม่ได้ติดอะไรก็ให้โทรบอกล่วงหน้าก่อนนะคะแล้วก็ตามเก็บให้หมดทั้งแปลงทั้งสวนเลยค่ะคือไม่ได้แบบเป็นสายตัดที่ ดูเฉพาะลูกสวยลูก เอ บี ซี ลูกตกไซส์อะไรเงี้ยแต่ลูกที่มันเป็นปลายฤดูแล้วถ้าเขาไม่เอาแบบนั้นนะคืออันนั้นน่ากลัวมากเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเอาไปขายไหนถ้าเขามีความรับผิดชอบเขาต้องเอาทั้งหมดในส่วนของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกไหนจะเป็นลูกสวยไปจนถึงลูกตกไซส์ลูกราดำลูกหนอนคือต้องเอาไปทั้งหมดและข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของเงินค่ะเวลาที่ตัดทุเรียนในสวนเนี่ยจำเป็นจะต้องจ่ายเงินก่อนแล้วก็ค่อยเอาของออกจากสวนนะคะเพราะชาวสวนนะคะทำสวนมาทั้งปีนะคะตัดทุเรียนมันก็เหมือนกับว่าเราก็ได้เงินก้อนนะคะถ้าเกิดว่าเขาตัดแล้วก็ยังชักช้ายังลังเลยังแบบรอนู่นรอนี่คือมันเป็นไปได้เพราะว่าเขาอาจจะรอที่ล้งก็ได้ค่ะแต่ว่าภายในวันนั้นก่อนที่จะส่งทุเรียนออกไปเราจะต้องได้รับเงินก่อนจำไว้นะคะถ้ายังไม่ได้รับเงินถึงแม้ว่าทุเรียนจะลงเข่งถึงแม้ว่าทุเรียนจะขึ้นรถแล้วปล่อยรถไม่ได้ค่ะต้องได้เงินก่อนแล้วค่อยปล่อยรถออกไปและนี่ก็เป็นประสบการณ์ในการตัดทุเรียนของควีนโอนะคะเอาเข้าจริงๆอ่ะในฐานะที่ตัวเองเป็นชาวสวนด้วยชาวล้งด้วยค่ะถามว่ามันยากง่ายหรือว่ามีการตัดสินใจแบบคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนอ่ะคือบางทีอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบได้ราคาที่ดีที่สุดได้ราคาที่สูงที่สุดอะค่ะแต่การที่ได้สายตัดที่คุยกันได้คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ช่วยได้อะไรช่วยได้ทรงอาจไม่สวยแต่ว่าเนื้อแก่เขาไปได้อย่างน้อยๆอะค่ะเขาเก็บหมดเขาเอาหมดคือไม่ทิ้งแบบตัดแล้วหล่นตามหลังเราอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะใครที่กำลังหาสายตัดอยู่ก็ลองเอาข้อเหล่านี้ไปพิจารณาค่ะสายตัดที่จริงใจเดี๋ยวนี้มีเยอะค่ะแต่สายตัดที่เอาเปรียบก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาเทคนิคไปใช้กันค่ะ